อย่าเรียกเขาอะไร
มันก็แบกมาโหด
ทีมงานได้พองคำวันนี้มาหลกมันนะครับ มาหลกมัน ภาษาอีสานว่าหลกมันนะครับ
มันถ้าภาษาโคราชบอกว่าถอนมัน
ภาษาโคราชภาษากลางว่าถอนมัน
ถอนมัน จื้อไว้นี่
ดูครับ โชว์หัวมันหน่อย
โชว์ครับ
โอ้โห เยี่ยมครับเยี่ยม
ใหญ่มากว่ะ
โชว์หัวมันนะครับ นี่คือหัวมันนะครับ ก่อนที่เราจะถอนมันเราก็ตัดลำมันออกก่อนนะครับ
ไปซื้อคนละคอกสองคอก บ้านไหนครับ ทีมงานของโอ้บอกมาได้นะครับ ไปซื้อคอกอะไรครับโอ้ยคอกเขาจะเลี้ยงไก่เหมือนกัน งั้นแล้วไปนึกว่าคอกอย่างว่า
ทีมงานกำลังจะ ลำเลียงมันขึ้นรถนะเพื่อจะไปส่งที่โรงงาน นะครับ
หัวมันเราใหญ่เหลือเกิน
หัวมันเราก็น่ารักน่ารักแต่ละหัวแต่ละหัวเนี่ยดูครับ ใหญ่โคตรๆนะ
นักข่าวของเราไม่ต้องห่วง คนใหญ่ของเราก็ล่องละเงือกละเงือก
ลงซะล่ะ เอ้ย สู้เขา
อีกนานครับอีกนานถึงจะเต็มรถนะครับ
หาไม่หาบเว้ย ไม่ค้านมาเว้ย หาบรวด
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นแดดจะร้อนเราก็สู้เราคนลูกอีสาน
โอ้ยแห้งโพดแดด
ไม่ต้องบ่นไม่เป็นไรแดดร้อนเราก็ต้องทน
ถ่ายลงไปแล้วเนี่ยตอนนี้กำลัง
เอาไป
เสียบ
ใกล้สิเต็มรถแล้วใกล้สิเต็มรถแล้ว จัดระเบียบมันจักหน่อย
หัวยาวไหมแน่
หาหัวยาวไหมเพื่อนนะคนสักโชว์
ยังยังดอกไอ้ภาพยากมันแต่กล้อง
นี่เอาไป
ยกแข่งนี่
พอยายย่อง มันพันนี่พันนี่ยังหัวกระดอกกระเดียเลย
มันพันรุ่นนี้หายากครับ
โอ้บ้านอย่าง
บ่
ติดต่อซื้อที่
ซื้อไสล่ะ
ได้ครับหมู่สี่นี่
ซื้ออยู่หมู่สี่บ่
3 บาทครับกันเอง
บ่ พันหัวใหญ่ๆนี่แป้งหลายๆนี่บ่
หายากครับ
หาที่ไหนได้ครับ
ไม่มีนะที่นี่
ไม่มีหายากครับ
นี่ไม่มีนะ
ติดต่อ
หายาก ดินก็
บักแหลมกำลังแบกมันขึ้น วัดเอาใกล้เต็มแล้วแหลม อยากจะได้ไปส่งเขาโรงงานแล้วเฮาเมื่อนี่
อ้ายอย่าบอกแหลมไม่หรอเว้ย
เอาจังได๋สนะมึงแหลมอีหลีบักห่า
อย่าโง่เว้ย
ใกล้จะพอแล้วบ่ผู้ช่วย
อีกแค่เพียงสองเข่งรถเราก็จะไปแล้ว
ไป
เสียไปเฮ็ดอิหยังน่ะมันซั่น ฮะ
ไว้ไปเจียวไปขายเจ้านี้ก็ได้เป็นตันแล้วดิ
เอาแม่เอาซะแม่ขึ้นไปแม่ มาถืออยู่นี่บ่
เอา โอ้ย
โอ้ยอ่างแต่หัวมันใหญ่เนาะกูงึดหลาย
มันพูดเนาะ
สมมุติปลูกจังได๋ก็ได้มันใหญ่กระดอกกระเดี่ยแท้ หึ
โอ้ยสะอ่อนแต่มัน
พูดน่ะ โอ้ เขาซื้อบ่ล่ะร้านหัวใหญ่จังซี่
บ่เขาบ่ซื้อ
โอ้ยบ่ได้แป้งเด้อเขาว่า
เจ้าเสียวไปเอาเจ้าเสียวไปเทลงใส่ก่อน
โอ้ยอย่าเหยียบ
เขาบ่ซื้อเด้ เจ้าเสียวไปเทลงสาบ่
มันนี่พันนี่แป้งดีแท้เด้นี่แป้งดีมากๆเลย
น้ำมันนี่อย่าเหยียบเลย
ซื้อมาลำละ5 บาทนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ
10 บาทพุ่นหารายได้
สายพันธุ์ระยองนะครับ
ก็มี โอ้กระช่าง
ตอนนี้เราก็ขึ้นมันเต็มนะครับเต็มรถแล้วพร้อมที่จะ ไปสู่โรงงานแล้ว ไอ้แหลมโซเฟอร์กำลังติดเครื่อง ว่าเราอาทิตย์พร้อมแล้วว่า
ไปไปไป
ไป เฮ้ย พร้อมแล้วที่จะออกสู่โรงงาน